โอ้โห ดูสิครับผมน้องๆ ดูชุดดิครับ โอ้โห โคตรเท่ดูดิมาเฟียเซี่ยงไฮ้นี่ว่ะเนี่ยครับผมมีหมวกด้วยนะ โอ้โห ทำไมของในเซิร์ฟนี้ทำไมมันมีแต่อะไรสวยๆเลยครับผม ดูดิ นี่ไง โอ้โห
ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมให้ด้วยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ของเพจผมเนี่ยไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปเลย มี stream เกมให้ดูทุกๆวันนะครับผมหรือว่าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยอะไรกับผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาเล่นเกมด้วยกันอะไรก็ได้ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือว่าไปถูกใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tenji442 กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะนั่นก็คือผมจะมาสอนโหลด PUBG เซิร์ฟจีนนะครับผมซึ่งที่ผมจะมาทำคลิปนี้นะครับผมซึ่งก็เพราะว่าผมได้ทำคลิปสอนโหลดเซิร์ฟ beta ไปแล้วนะครับผมลองไปหาดูนะครับผมแล้วก็อีกอย่างผมเคยทำคลิปที่แบบว่ารีวิวเซิร์ฟจีนไปแล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาสอนโหลดหน่อยดิว่าเฮ้ยเซิร์ฟจีนนี่เขาโหลดกันยังไงนะครับผมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะมีวิธียุ่งยากพอสมควรนะครับผมการที่เราจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟจีนเขานะก่อนอื่นนะครับผมก็จะแนะนำว่าควรมี2แอปนะครับผมที่เราจะใช้ดาวน์โหลดหรือว่าจะใช้ประโยชน์นะในการเล่นเซิร์ฟจีนนะครับผมนั่นก็คือแอปที่1นะครับผมนั่นก็คือแอปแตกไฟล์นะครับผมของผมจะใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับผมที่ผมเคยใช้สมัยก่อนนะครับผมและก็อีกแอปหนึ่งนะครับผมคือ WeChat นะครับผมอันนี้ผมแนะนำว่าให้เราโหลด WeChat แล้วก็สมัครไว้เลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะล็อกอินง่ายกว่า QQ นะครับผม แอปอีกแอปหนึ่งอ่ะที่มันเป็นนกเพนกวินอ่ะอะไรเดี๋ยวเราจะไปเจอเดี๋ยวเราจะไปเห็นเองนะครับผมว่ามันมีอยู่ในให้ล็อกอินอยู่ในหน้าเซิร์ฟจีนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดู ส่วน WeChat เนี่ยผมแนะนำว่าให้โหลดไว้เลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ล็อกอินง่ายนะครับผมแล้วก็สมัครง่ายด้วยโอเคนะครับผมก็จะมีแอปอยู่2แอปนี้นะครับผมที่เราจะได้ใช้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดหรือว่าดาวน์โหลดยังไงนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะให้เรากดไปที่ลิงก์ก่อนเลยนะครับผมเมื่อเรากดไปที่ลิงก์แล้วมันก็จะเข้าไปสู่หน้าดาวน์โหลดนะครับผมเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยโอเคครับผมเมื่อกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมให้ไว้แล้วครับผมมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปไอตัวนี้มาก่อนนะครับผมมันชื่อแอปอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะใช้ลูกศรวงไว้ให้นะครับผมว่าเราต้องกดตรงไหนนะครับผมคือเราจะต้องดาวน์โหลดแอปมันเป็นเหมือนแอปกาวเกมนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งเราต้องโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปโหลดตัวเกมมาเลยเนี่ยตัวเกมมันอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเราไปโหลดตัวเกมมาเลยมันก็ต้องให้ขึ้นให้เราต้องติดตั้งตัวแอปก่อนนะครับผมนั่นก็เลยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนเลยนะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาลูกศรจิ้มไว้ให้ นี่ครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับไปที่หน้าหลักกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมมาที่หน้าหลักแล้วแล้วก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับผมตัวเขียวๆนี่นะ โอเคครับผมเมื่อเรากดเข้ามาในแอปแตกไฟล์แล้วนะครับผมก็มาที่ดาวน์โหลดนะบางคนจะเก็บไว้ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็ถ้าใครเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็หาที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผม นี่นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นแอปตัวนี้มานะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม ตัวข้างล่างนี่ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะครับผมนี่นะครับผมแอปตัวนี้นะครับผมสีฟ้าๆนี่นะกดติดตั้งแอปตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม ติดตั้งครับผม นี่นะครับโอเคเสร็จสิ้นนะครับผมกดออกเลยนี่นะครับผมมันก็จะได้แอปตัวนี้มานะครับผมให้เรากดไปที่แอปสีฟ้าๆตัวนี้นะครับผมมากดเลย นี่นะครับผมมันก็จะมาแล้วนี่นะครับผมมันก็จะมาหน้าแบบนี้นะครับผม เป็นหน้าแบบเดิมที่ตอนแรกที่เราเข้าไปในลิงก์เลยนะ คือเราต้องโหลดแอปตัวนี้มาก่อนจริงๆนะครับผมจะฝืนไปโหลดตัวเกมมาก่อนนะครับผม โอเคถ้าเราโหลดมาแล้วให้มาตรงที่กดตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลูกศรจิ้มไว้ให้นะครับผมตรงถ้วยรางวัลนี่นะ กดเลยนะครับผมนี่ครับผมมันก็จะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดได้มากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PUBG เซิร์ฟอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยมีเซิร์ฟของแบบของไทยหรือว่าของคลาสสิกก็มีนะครับผม Fortnite ก็มีครับผมครับผม ROV เซิร์ฟแต่ของพวกนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกเซิร์ฟจีนนะครับผมจะไม่ใช่ของเซิร์ฟไทยนะPUBG เซิร์ฟจีนเราจะเป็นตัวนี้นะนี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับผมก็กดดาวน์โหลดกันได้เลย เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดเสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่นะโอเคให้เราเปิดตัวแอปก่อนนะครับผมนี่เปิดอนุญาตแอปจากแหล่งข้อมูลนะครับผมต้องเปิดนะ นี่นะครับผมแล้วกดกลับโอเคครับผมมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตัวเกมให้เราแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันกำลังปรับสภาพแวดล้อมของตัวแอปนะครับผมหรือของเครื่องเรานี่เองโอเคเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งไม่นานครับผม โอเคครับผมนี่นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้แล้วครับผมให้เรากดติดตั้งได้เลยครับผม โอเคผมมันกำลังติดตั้งตัวเกมให้เรานะครับผมคือในนี้มันก็จะมีตัวเกมหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเซิร์ฟเกาหลีก็มีนะครับที่ผมเลื่อนให้ดูเมื่อกี้มีหมดนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟไทยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟของไทยมันจะไม่มีนะครับผมผมจะขอย้ำนะครับผมว่าเราต้องโหลดหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับผมอย่าเข้าไปโหลดในเว็บนะครับผมมันเสี่ยงต่ออันตรายต่อโทรศัพท์เราด้วยนะครับผมเผื่อไวรัสเข้าหรือว่าอะไรนะครับผมให้เราดาวน์โหลดแอปมาก่อนแล้วค่อยโหลดตัวเกมนะครับผมโอเคครับผมมันก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดเสร็จสิ้นนะ โอเคครับผมแล้วก็ออกจากหน้าแอปตัวนี้ได้เลยครับผม นี่นะครับผมตัวเกม PUBG Serve Beta มันก็จะมาแล้วนะครับผมนี่นะ ให้เรากดเข้าเกมกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ให้เรากดตรงตัวหนังสือสีเหลืองๆนี่นะครับผม นี่ครับผมมาแล้ว โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัด คลิปไปจนถึงตอนที่มันให้เราล็อกอินนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตรงนั้นเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสู่หน้าล็อกอินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมมันจะมีแอป QQ ด้วยนะครับผมสีฟ้าๆนะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสมัครยากนะครับผมไม่แนะนำให้สมัครเลยนะครับผมให้เราไปสมัคร WeChat เองนะครับผมหรือว่าเอา WeChat มาล็อกอินดีกว่านะครับผมมันจะง่ายกว่ากันเยอะเลยนี่ครับผมแอป WeChat ก็จะอยู่ตรงสีเขียวๆนะครับผมโอเคผมกดล็อกอินแอป WeChat ได้เลยครับผม ยังไงครับผมมันก็จะล็อกอินให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม คือไม่ต้องไปแบบไปสมัครอะไรแบบให้ยุ่งยากเลยนะครับผม WeChat ก็สมัครง่ายๆง่ายๆครับผม คือง่ายมากๆอ่ะ WeChat นะสมัคร โอเคนะครับผมนี่นะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับผม นี่นะครับผมมาอยู่หน้าเซิร์ฟจีนกันเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกมันก่อนนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอปนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ร้านค้าก่อนนะ นี่นะครับผมปืนเขามีแต่ปืนเท่ๆนี่ครับผมดูชุดเขาดิโอ้โหชุดคู่ครับผมเขามี นี่ครับผม อ๋อดูดิครับผมมีแต่ชุดเท่ๆแต่มันไม่เข้าไทยบ้างวะ นี่ครับผมโอ้โหดูดิครับ ปืนโอ้โหดูปืนดิ โอ้โหปืนมีแต่ปืนเท่ๆเลยครับผมน้องๆดูดิ ถ้าเราอยากเล่นในเซิร์ฟจีนนี่ก็เล่นได้เลยนะครับผมมันเป็นแบบเซิร์ฟจีนแท้ๆเลยนะเราสามารถแบบเจอคนจีนเลยนะครับผมก็เจอนะผมลองเล่นแล้ว โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับผมก็จะมาสอนโหลด PUBG เซิร์ฟจีนนะครับผมให้น้องๆดูนะหรือว่าน้องๆอยากเล่นเซิร์ฟจีนนะครับผมก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้มันก็สนุกอยู่นะครับผมกราฟิกก็สวยๆนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วผมก็จะพยายามมาทำให้นะครับผมPUBG สอนโหลดไปแล้วไม่แน่อาจจะมี Free Fire ก็ได้นะครับผมที่ผมจะมาสอนโหลดแบบ Free Fire เซิร์ฟแบบเซิร์ฟ beta ไงก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้ามันมีอะไรแล้วก็ต้องขอสวัสดีแล้วนะครับผมไปละบ๊ายบาย